ยินดีต้อนรับกลับสู่ช่อง The Review Garage วันนี้เราจะพาทุกคนไปพบกับรีวิวเต็มรูปแบบของ Toyota Highlander 2026 รถ SUV ขนาดกลางรุ่นใหม่ล่าสุดจาก Toyota ที่มาพร้อมดีไซน์สุดหรู ความสะดวกสบายระดับพรีเมียม และเทคโนโลยีความปลอดภัยล้ำยุค Toyota Highlander 2026 ถือเป็นการยกระดับมาตรฐานของรถครอบครัวยุคใหม่ที่ตอบโจทย์ทั้งความแรง ความประหยัดและความปลอดภัยในทุกเส้นทาง เริ่มจากดีไซน์ภายนอก Toyota Highlander 2026 ได้รับการออกแบบใหม่ทั้งหมดในสไตล์ที่โฉบเฉี่ยวและทรงพลังมากขึ้น กระจังหน้าแบบใหม่ขนาดใหญ่พร้อมไฟหน้าเลดที่ดีไซน์เรียวบางเพิ่มความสปอร์ตและความดุดัน เส้นสายตัวถังถูกออกแบบให้มีความต่อเนื่องตั้งแต่ด้านหน้าไปจนถึงด้านท้ายเพิ่มความลู่ลมและประสิทธิภาพในการขับขี่ ล้ออัลลอยขนาด 20 นิ้วถูกออกแบบใหม่ให้มีความหรูหราและแข็งแกร่งมากยิ่งขึ้น ด้านท้ายมาพร้อมไฟท้ายเลดทรงยาวที่เชื่อมต่อกันด้วยแถบโครเมียมดูมีเอกลักษณ์เฉพาะตัว ภายในห้องโดยสารของ Toyota Highlander 2026 ถูกออกแบบให้หรูหราและใช้งานง่ายมากขึ้น วัสดุภายในใช้หนังแท้และวัสดุตกแต่งแบบ soft touch ที่ให้สัมผัสพรีเมียมเบาะนั่งแถวหน้าและแถวหลังสามารถปรับไฟฟ้าได้ พร้อมระบบระบายอากาศและทำความร้อน พื้นที่โดยสารกว้างขวางรองรับผู้โดยสารได้สูงสุดถึง 7 ที่นั่งพร้อมพื้นที่เก็บสัมภาระที่สามารถปรับขยายได้ตามต้องการ แผงหน้าปัดติดตั้งหน้าจอสัมผัสขนาด 12.3 นิ้วรองรับระบบ Apple CarPlay และ Android Auto พร้อมระบบเสียงระดับพรีเมียมจาก JBL ที่มอบความบันเทิงตลอดการเดินทาง ในด้านสมรรถนะ Toyota Highlander 2026 มาพร้อมเครื่องยนต์ 2.4 ลิตรเทอร์โบชาร์จให้กำลังสูงสุดประมาณ 265 แรงม้าแรงบิด 310 ปอนด์ฟุตมาพร้อมระบบเกียร์อัตโนมัติ 8 สปีดที่ตอบสนองรวดเร็วและนุ่มนวล อีกทั้งยังมีระบบขับเคลื่อน 4 ล้อแบบ Dynamic Torque Vectoring AWD ที่ช่วยเพิ่มการยึดเกาะถนนและเสถียรภาพในการขับขี่ในทุกสภาพถนน ไม่ว่าจะเป็นถนนเปียกถนนลื่น หรือเส้นทางออฟโรด Highlander 2026 ยังมีโหมดการขับขี่ให้เลือกทั้ง Eco Normal Sport และ Trail เพื่อให้เหมาะสมกับสภาพการใช้งานที่แตกต่างกัน ในด้านความปลอดภัย Toyota Highlander 2026 มาพร้อมระบบ Toyota Safety Sense รุ่นล่าสุดที่รวมเทคโนโลยีความปลอดภัยไว้มากมาย เช่นระบบเบรกฉุกเฉินอัตโนมัติพร้อมตรวจจับคนเดินถนน ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาเลน ระบบเตือนการชนด้านหน้า ระบบตรวจจับจุดอับสายตา และกล้องรอบคัน 360 องศาช่วยเพิ่มความมั่นใจในการขับขี่ทุกสถานการณ์ นอกจากนี้ยังมีถุงลมนิรภัยรอบคัน ระบบควบคุมเสถียรภาพการทรงตัว และระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน ในส่วนของเทคโนโลยีภายใน Toyota Highlander 2026 ยังมาพร้อมจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่แบบ Head Up Display ระบบชาร์จโทรศัพท์แบบไร้สายช่อง USB-C สำหรับผู้โดยสารทุกแถวระบบควบคุมอุณหภูมิแบบไตรโซนที่สามารถแยกปรับได้ 3 โซนอย่างอิสระระบบเปิดประตูท้ายอัตโนมัติแบบ Kick Sensor และระบบสตาร์ทรถด้วยรีโมทผ่านแอปพลิเคชัน Toyota Connected ที่ช่วยให้เจ้าของรถสามารถตรวจสอบสถานะรถและควบคุมบางฟังก์ชันได้ผ่านสมาร์ทโฟน สำหรับการขับขี่จริง Toyota Highlander 2026 ให้ความรู้สึกมั่นคงและนุ่มนวล เครื่องยนต์ตอบสนองได้ดีทั้งในเมืองและทางไกล ระบบกันสะเทือนใหม่ช่วยซับแรงกระแทกได้อย่างยอดเยี่ยม พวงมาลัยแม่นยำและให้ความมั่นใจเมื่อเข้าโค้ง ถือเป็น SUV ครอบครัวที่ขับสนุกและปลอดภัยในเวลาเดียวกัน Toyota Highlander 2026 ยังให้ความสำคัญกับความประหยัดน้ำมัน โดยเฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ 10-12 กิโลเมตรต่อลิตรในรุ่นเบนซิน และในรุ่นไฮบริดสามารถทำได้ถึง 16-18 กิโลเมตรต่อลิตร ซึ่งถือว่าคุ้มค่ามากสำหรับรถขนาดใหญ่ขนาดนี้ นอกจากนี้ยังเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อม และผ่านมาตรฐานการปล่อยมลพิษระดับสูงสุด Toyota Highlander 2026 ถูกออกแบบมาเพื่อครอบครัวสมัยใหม่ที่ต้องการทั้งความหรูหรา ความสะดวกสบายและสมรรถนะที่ครบครันเหมาะทั้งการใช้งานในเมืองและการเดินทางไกลในวันพักผ่อน สำหรับใครที่กำลังมองหา SUV ที่ตอบโจทย์ทุกด้านรุ่นนี้คือคำตอบที่ลงตัวที่สุดในปี 2026 และนี่คือรีวิวเต็มของ Toyota Highlander 2026 จากช่อง TheReviewGarage ถ้าคุณชอบคลิปนี้อย่าลืมกดถูกใจแชร์และกดติดตามช่องของเราเพื่อไม่พลาดรีวิวรถใหม่ๆจากทั่วโลกทุกสัปดาห์ขอบคุณที่รับชมแล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้า อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และ Subscribe ช่อง TheReviewGarage เพื่ออัปเดตรถใหม่ล่าสุดก่อนใครทุกสัปดาห์